ครับ กราบสวัสดีครับ จากสวนธรรมบรรลุ ชัยบารมี มื้อนี้มาน้อมกระแสบุญกระแสบารมี แม่บายศรีเพิ่นก็ขะมักเขม้นทาสีคือเก่า บาดจำเป็นเลยได้เฮ็ด เป็นแม่บายศรีเป็นทาสี จากสวนธรรมบรรลุ ชัยบารมีครับ นำเสนอมื้อนี้กิจกรรม เตรียมพร้อมสิขึ้นโครงหลังคา เฮ็ดหม่องปฏิบัติ หม่องพักที่พักรับรองของครูบาอาจารย์ครับ เพื่อจะได้น้อมบุญญาบารมี น้อมกระแสบุญในตรงนี้ เมื่อสิได้เฮ็ดได้ทำขึ้นมาจากสวนธรรมบรรลุ ชัยบารมี ว่าเฮาจะเฮ็ดจะสร้างขึ้นตรงนี้ ที่ตรงนี้ครับ ที่ขอบบ่อขอบสระ จะยกขึ้นตรงนี้ครับ เป็นที่รับรอง เป็นที่พัก แต่หม่องหน้าก็จะมีสระน้อยขึ้นประมาณนี้ครับ แต่ทางนี้ก็เตรียมความพร้อมยังบ่ทันพร้อม เพราะว่ามันก็ขลุกขลักหลายอย่างอยู่ ว่าจะเอาบัวมาปลูกลงครับ มาลงตรงนี้เป็นบัว บัวที่เฮาที่มาบูชา ที่มาบูชาครับ แต่ว่าจะบ่ได้ขาดได้เขินในสระตรงนี้ ตอนนี้ก็มีลงมีผัก ผักมาลง ก็ผักพื้นบ้านเฮาครับ ก็สมัยแต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่ก็คือเพิ่นเอิ้นผักยองแปะ ผักยองแปะว่าซั่น ก็มีผักกันจองที่มาลงรองรับตรงนี้ ก็คิดว่าจะเฮ็ดเป็นสระบัวครับตรงนี้ ล้อมรอบจะมีต้นลิ้นจี่ มีต้นลิ้นจี่ มีมะพร้าว มีละมุด มีต้นหมาก มีหมากมะยมชิด มะกรูด ครับ ล้อมรอบสระตรงนี้ ก็จะมีหลากหลายขึ้นมา จากสวนธรรมตรงนี้ คือจะเติมเต็มให้มันเต็มไปสู่อันครับ คือเฮากินอันใดผลผลิตมันได้รับตรงใด เฮาก็เอาน้อมกันมา มาเฮ็ดมาทำมาสร้างตรงนี้ เพื่อจะให้มันบรรลุได้ในชาตินี้ คือเป็นที่ไปที่มาของสวนธรรมบรรลุ ชัยบารมี ซึ่งเรื่องราวเฮาก็ได้นำเสนอกันมาเป็นเรื่องๆ เป็นตอนๆ เป็นช่วงๆ กันครับ ว่าเฮาเฮ็ดเฮาทำสิ่งใดขึ้นมา จะเป็นบุญตรงใดขึ้นมา เป็นวาระตรงใดขึ้นมา เฮาก็มาเฮ็ดมาทำ เสาก็จะเป็นเสาเหล็กครับ เสาเหล็ก ก็มีมาแล้ว มีสายบุญสายญาติธรรมจากขอนแก่นครับ น้อมมาฝากกระแสตรงนี้ว่า อยากเป็นที่ฝากกระแสบุญเป็นกระแสบารมีในสวนธรรมตรงนี้ เพิ่นก็เลยน้อมว่าเอาเสา มอบให้เสา หรือว่าเป็นเสาเอกเสาโทว่าซั่นเด้ เพิ่นว่าจาก จาก อาหารตามสั่ง อยู่ขอนแก่นครับ อาหารตามสั่ง ร้านอาหารตามสั่งจากขอนแก่นคือสายฝน อาหารตามสั่ง เพิ่นขายตอนกลางคืนครับ อยู่ร้านเพิ่นกะ ทั้งนี้ทั้งนั้นกะผู้ใดไปทางขอนแก่นกะยามกลางคืนกะไปแวะเพิ่นได้ครับ จากสวนอาหาร บ่แม่นสวนอาหาร คือเป็นร้านอาหาร กะบ่ สายฝนอาหารตามสั่ง กะบ่ได้เชิงว่าใหญ่ กะอยู่แถวๆ ข้างวัดศรีนวลครับ ผู้ใดไปมาหาแวะเพิ่นก็ได้ครับเด้อ ถามหาอาหารกับข้าวเพิ่นก็แซ่บแซ่บ เคยไปเยี่ยมไปยามเพิ่น โอ้ย ดีหลาย สายบุญเฮาก็ได้ เพิ่นเลยน้อมกระแสตรงนี้มา เพิ่นก็เลยมอบจตุปัจจัย มอบเงินมา มาเฮ็ดมาสร้างนำตรงนี้ ในสวนธรรมตรงนี้ เพิ่นก็มอบเงินมาเฮ็ด มาซื้อเสา บอกว่า ขอเป็นเสาเอกเสาโทแหน่เด้อ ว่าซั่นนะ สาธุบุญนำกันในสายญาณบารมีตรงนี้ ขอให้อานิสงส์ตรงนี้ ที่เพิ่นได้เฮ็ดได้ทำตรงนี้ก็ขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ค้าขายแนวใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปหน้า อย่าติดอย่าขัด สิ่งใดที่มันติด สิ่งใดที่มันขัดก็ขอให้คล่องตัว ณ มื้อนี้วันนี้ ในตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เฮาก็ได้เฮ็ดได้ทำขึ้นมาจริงแล้ว ขอให้เพิ่นได้บรรลุล่วงไปด้วยดีนำกันกับสวนธรรมตรงนี้ ขอให้ความสว่างไสวจากสวนธรรมตรงนี้ จงบังเกิดทุกสิ่งอย่างที่เฮาปรารถนาที่สิเฮ็ดสิทำ ที่เฮาสิสร้างขึ้นมา ในการครองชีพอันใดก็ตามแต่ ขอให้สำเร็จสู่ผู้สู่คนทุกรูปทุกนาม จากสวนธรรมบรรลุชัยบารมี ซึ่งเรื่องราวอันใดที่เฮาสิเฮ็ดสิทำต่อไปนี่ก็จะน้อมนำเสนอให้ได้ฮู้ได้เห็นเป็นช่วงๆ เป็นตอนๆ ไปครับ จากวาระบุญตรงนี้ ขอนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอกราบนมัสการครูบาอาจารย์ก็ตามแต่ที่ครับ ที่เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งมาชม ก็ขอน้อมนมัสการนะครับเด้อ เจ้าครูบาอาจารย์ก็ได้ ถ้าเพิ่นได้เห็นในตรงนี้ ทำตรงนี้ก็ขอบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์เพิ่นมาหนุนมาเกื้อสวนธรรมตรงนี้ให้สำเร็จมิตรผลด้วยทุกสิ่งอย่างนั่นแหละครับ ที่สิเฮ็ดสิสร้างสิทำตรงนี้ ขอให้บุญญาบารมีตรงนั้นให้มาเกื้อหนุนกันทุกรูปทุกนามนะครับ ขออานิสงส์ตรงนี้ จากสวนธรรมบรรลุชัยบารมีตรงนี้ก็ขอกราบนมัสการกราบครูบาอาจารย์สู่ผู้สู่คนทุกรูปทุกนามนะครับ ที่สิมาน้อมกระแสเฮ็ดสร้างตรงนี้ให้เป็นบุญเป็นกุศล จากเรื่องราวอันใดก็จะนำเสนอให้ฮู้ได้เห็นอีกต่อไปครับ เป็นช่วงๆ จากสวนธรรมบรรลุชัยบารมี ขอนำเสนอเรื่องราวต่างๆ จะเฮ็ดอันใดสิ่งใดขึ้นมาจะน้อมนำให้เป็นบุญไปสู่อันสู่แนวล่ะครับ ก็ฝากช่องสวนธรรมบรรลุชัยบารมีไว้นำแหน่นะครับเด้อ ช่อง ไว้กดติดต่อติดตามให้กันนำแหน่ เพื่อจะได้เป็นบุญเป็นกุศลที่เฮาบ่ได้ เฮาน้อมกระแสตรงนี้ ว่าเพิ่นเฮ็ดแท้บ่แท้ก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กัน เพื่อเป็นธรรมทานจากสวนธรรมบรรลุชัยบารมี ขอให้อานิสงส์สู่ผู้สู่คนสู่รูปสู่นามนะครับ ที่ได้มาเห็นมาชมในตรงนี้ก็ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสู่ผู้ทุกคนทุกรูปทุกนาม ขอจบวาระตรงนี้ไว้แค่นี้ครับ จากสวนธรรมบรรลุชัยบารมี สาธุครับ สาธุ สาธุ